กลายเป็นประเด็นฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมากค่ะ หลังเพจ Facebook ผู้บริโภค ได้โพสต์ภาพพร้อมเผยว่า ร้านสะดวกซื้อรายใหญ่ของประเทศ อย่างเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดให้สแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้แล้ว โดยไม่ต้องพกเงินสด หรือใช้แอปพลิเคชันของเซเว่นแต่อย่างใดค่ะ โดยระบุแคปชั่นว่า ฝันที่ไม่กล้าฝันเซเว่นรับสแกนแล้วจ้า น้ำตาจะไหล เพิ่มเติมมีข้อมูลมาว่า ระบบเพิ่งเริ่มทยอยเปิดใช้ และน่าจะเปิดทั่วประเทศเร็วๆนี้ นอกจากนี้ค่ะทางเพจผู้บริโภคยังได้โพสต์คลิปวิดีโอ เพื่อยืนยันว่าเป็นของจริง 100% ค่ะ หลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคนบอกว่ามีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางเซเว่นไม่รับสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร แต่ให้สแกนจ่ายผ่านแอป True Money Wallet ที่เชื่อมกับแอปเซเว่นเท่านั้นค่ะ ก็เป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่ง บางคนก็บอกว่าบังเอิญมากๆที่มาพร้อมกับเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลที่เพิ่งแจกไปเลยค่ะ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN